สุขสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยู่ไกลเลยอยู่ไกล สาว <coughs> แฟน สาวแฟนๆโทนาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องหญิงชายใหญ่น้อยพร้อมความจับกันเด้อ มื้อนี้กินข้าวเที่ยง ดำนาสามัคคีนี่เด้ นี่ดำนาเสียงดีคือเก่า มื้อที่สองแล้วมื้อนี้ก็ดี มื้อนี้เอาถ่ายสด มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
ข้าวขาวๆ นี่
ข้าวขาวดีนี่ เพิ่นมีอบและมื้อนี้ได้ เจ้าภาพใหญ่ใจดี เพิ่นดีใจเด้
บอกนะแม่ อบหัว
อบหัวซื่อๆ เด้อพี่น้อง อบหัว
โอ้ยยังเลย
อบหัวกับก้อยกุ้ง ตำบักหุ่ง ธรรมชาติของบ้านนาเฮาเนาะ ฝากนี่เด้อ เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์เด้อ กินข้าวสามัคคี ดำนา ดำนากับดำนาสามัคคีบาด เดือน 3 ออกมา 3 ค่ำนี่ โอ้ย ทางเจ้าภาพเพิ่นว่าสิจัดอยู่ในเฮือนบ่ได้ปีนี้ <laughs> จักสิกินเพิ่นแล้ว เดือน 3 นี่เนาะ ไขประตูเล้าได้อพี่น้อง เด้ ช่างอบกันนี่เด้ ถ่านดมเพิ่นเนาะ <laughs> ถ่านดมช่างอบ อบหัวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ อบหัว บ่ อบหัวหอย <laughs> อบหัวงู งูนั่นหรือหอย หัวหอยเนาะ กับกุ้ง
ไงมันก็แห้ง
คู่สมรสใหม่เด้อ กินข้าวอยู่เถียงนาน้อย คอยแพนอยู่พี้เด้อ
ลากกะยานะเชียว
มาเด้อ มาเด้อ คู่สมรสใหม่เด้อ เด้ ทางฝ่ายแม่ญิงเด้อ ทางนี้เด้อ
ใจเด้อหัว
ขอบใจหัวหลายๆ เสียงดีสั่งมาเนาะ นี่เด้ บุญมาเนาะ ดำนาสามัคคีได้นี่ได้ เถียงหัวหน้าเกซีเด้อ หัวหน้าเป็นยิง อดีตเป็นยิงเก่าเฮาเนาะ ดาวเต้นเฮา
ประจำคณะ
มื้อแลงนี่เพิ่นสิเปิดเพลง แต่นี่ก็ซุมเพิ่นให้เปิดเพลงอยู่เนาะนะ ย่านเต้น ย่านบ่ได้กินข้าว ตัวเองว่า โอ้ย อย่าพาวก่อนว่า ให้กินข้าวซะก่อน
บอก อย่าเหยียบหอย
ยันเหยียบ ยันเหยียบ เด้ของกินนี่ก็ดีเนาะ นี่เด้ทางแม่เจ้าภาพก็ดี
บ้านเฮา
เพิ่นดีใจหลายนี่ ขอบใจเด้อที่เข้ามาชมเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้เอาแต่บ่
เอากินข้าวกันเด้อเซ็น กินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวสามัคคี เดี๋ยวเมียพ่อบ้านก็มาซอยเด้อ มื้อนี้เพิ่นแฮงดีใจเจ้าภาพนี่ก็ <laughs> เดือน 3 เพิ่นสิเลี้ยงเต็มที่เพิ่นว่า เมียพ่อบ้านก็ได้สามัคคีกันได้นี่ บ่แม่นสิจ้างสินอนดอก คอยซอยเจ้า เจ้าซอยข้อย ฮะ สุดท้ายนี่ผู้ใดเข้ามาชมก็ ผู้ใดพบวิดีโออันนี้ก็ขออวยชัยอวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อ ร่ำรวยคู่คนเด้อทั้งหมดเด้อทั้งหมดทุกคน
เจ้ามดบ่อบมา
อยู่ดีมีแฮง
ยังอยู่
คิดเงินก็ให้ได้เงิน
น้ำสด
เฮ็ดหยังก็ให้สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ นี่แหละวิถีชีวิตชาวนาเด้อนี่เถียงน้อยคอยนางมุงหญ้า <laughs> เถียงนี่ก็มุงหญ้า
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ ก็สิมุงหญ้านะบ่เถียงนาแล้งนี่มันฮ้อนยามนั้นนะเลยมุงหญ้าคันเถียงนาปีมุงสังกะสี เอาขอบใจขอบใจที่เข้ามาชมเด้อทุกคนเด้อ
ยังสังทองเราแน่
เถียงสังทอง
เนาะปะสังทองเบิ่ง
นี่ได้เข่าเพิ่นก็งามเนาะพี่น้องเนาะ สังทองเด้อทางซองเกซีนี่
เขาเขียวงาม
ข้าวเขียวงามขนาดโผตะกี้ถ่ายให้เบิ่งนะตอนตกกาน้ำลายนะห้วยมีแต่น้ำ ถ่ายทอดตอนนั้นนะนี่ <laughs> มีแต่เข่าแล้วพี่น้องเอ้ย
เข้าบ่
โซนนี้นี่ยัง
มาแต่ไร
เอาขอบใจเด้อเอาขอจบก่อน
อย่าเฮิงเลยเด้อมุดได้ทางไหนได้
หมดเลยนะเอ้ยเอาเลย
หมดแล้ว มาทางพี่มาทางพี่โซ่ยเอาขอจง
<laughs>